สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมคลิปตอนเช้าๆนะคะ น้องวัวกำลังกินหญ้า ช่วงเช้าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมนะคะ ท้องฟ้าเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของฟาร์มวัวหรือว่าคำถามต่างๆนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ธนัทขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า อีกไม่นานนะคะ เราจะกลับไปที่ประเทศไทยแล้ว และอาจจะมีคลิปฟาร์มวัวน้อยลงนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เรากลับถึงประเทศไทยเราก็จะทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับครอบครัวฝรั่งโคราชค่ะ ซึ่งแฟนคลับฟาร์มวัวนะคะ ก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่าเราเลิกทำคลิปฟาร์มวัวไปแล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ เราไปไปมาๆระหว่างออสเตรเลียกับประเทศไทยค่ะ อยู่ออสเตรเลียเราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับฟาร์มวัว เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศออสเตรเลีย ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ครอบครัวฝรั่งโคราชค่ะ ตอบคำถามที่ว่าวัวที่เนี่ยให้กินหญ้าหมักหญ้าแห้งหรือหญ้าอะไรกันแน่ แล้วมีอาหารเสริมไหม บางคนก็ถามมาแบบนี้ ไม่มีอาหารเสริมนะคะ ให้กินหญ้าแบบนี้เลยค่ะ หญ้าตามพื้นเลยนะคะ หญ้าหมักหญ้าแห้ง หญ้าหมักนี่เราซื้อเองนะคะ ส่วนหญ้าแห้งเนี่ยเราปลูกนะคะ ปลูกนี่ไม่ใช่เรียกว่าหญ้าก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นพวกธัญพืชต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็มาอัดเป็นก้อนไว้ให้เขากินค่ะ ส่วนวิตามินเสริมนะคะ ที่ถามกันมาว่าให้เขาไหม ให้เป็นอาหารเม็ดสำหรับวัวที่เป็นวัวกำพร้าเหมือนอย่างแบรี่นะคะ ถ้าสนใจเข้าไปดูในเพลย์ลิสต์เลี้ยงวัวน้อยให้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ คลิปของแบรี่เนี่ยแหละค่ะ เขาจะกินหญ้าเม็ด แล้วสุขภาพเขาดีด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเลยนะคะ ผลิตลูกได้เป็นคอกเลยทีเดียวค่ะ Hello How are you? Good morning. กินหญ้าจนสงสัยจะอิ่มแล้วนะคะ ก็นอนละ ส่วนแม่วัวนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือแม่วัวแองกัสกับชาโลเล่ค่ะ ก็มีคำถามมาเหมือนกันนะคะว่า ทำไมถึงเลี้ยงชาโลเล่กับแองกัสผสมกันนะคะ จริงๆแล้วพี่ธนัทได้ทำคลิปไว้แล้วล่ะนะคะ แต่สงสัยยังไม่ได้เห็นนะคะ ได้เดี๋ยวยังไงพี่ธนัทจะวางลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเลี้ยงวัวพันธุ์ผสมกันนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ พี่ธนัทก็เลย ถ่ายภาพเก็บเอาไว้อะค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาทานอาหารเช้าแล้ว ก็เลยมาเก็บภาพ เช้าเช้า ก่อนเที่ยงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ชอบบรรยากาศค่ะ บรรยากาศฟาร์มวัวนะคะ ช่วงนี้ลมจะแรงนิดนึง เนี่ยค่ะ ดูวัวดูธรรมชาตินะคะ ถ้าไม่มี ปัจจัยอื่นเข้ามาในเรื่องของ อะไรอ่ะ ในเรื่องของควันจาก ไฟป่าอะไรเงี้ย ถือว่าที่นี่โอเคมากเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ไฟป่า ถึงจะ ไกลแค่ไหนนะ ถ้ามันมีการเป็นไฟป่าขึ้นมา ควันมันมาถึงนี่เลยค่ะ เคยเจอเหตุการณ์นั้นเหมือนกันนะ โอ้โห จมูกนี่แห้งไปหมดเลยอะค่ะทุกคน